สบายดีพี่น้อง เอฟ ซี ที่เคารพฮักทุกคน มื้อนี้ลงไปทำบุญก่อนทุกคนพาเมลงวัด เพราะว่าไม่ได้ลงวัดดนแล้วนะทุกคนนะ ไปเดินทางทุกคน ลงไปทำบุญพ่อแม่ถามหามันเห็นบ่ได้เห็นลงวัดเถิงทุกคน เข้าตะป้าเข้าตะป้าดูโพด
ไป
ไปเยอะ
เฮ้ยไปหาไปเขาชู้แล้วเด็กครับนี่นะตู้ไหนตู้ตู้เด็กครับ
ไปมาตุ้ย
เด็กครับ
เออ
ลงวัดยันมีท่านนี่
ยายสมูเอาสมูให้พี่น้องทุกคนเลย
แม่ก็ลายนั่งเดียว ขอบเยอะขอบ
ยายพูดละพูดละห่อสองห่อมันลายบอดยาย ชมมันก็ได้ โอ้ไปเห็นในเช้าได้ทำ โอ้โห อ๋อ เอา
โอ้แม่ก็มากินแบบนี้ค่ะ
อืม เดินทางเข้ามาฮอด
อาถือเนี่ยยังมัดผมนะ
วัดทุกคนเลย อันนี้เครื่องจังหันมีหลายอย่างแกงหน่อไม้เนี่ย ซีนหมูนำ ต้องจังหันวะ
มาจงเล่านะเลย
อ่าตอนนี้ก็แต่งผ้าเข้าทุกคน
เขารู้แต่ไปเนี่ยไปถามค่ะ
เพราะว่า <coughs> ยังแต่เช้าอยู่นะชาวบ้านก็กำลังทยอยลงมาทุกคนเลย อันนี้ก็ ปิ้งปิ้งซีนหมูทุกคนเลยปิ้งซีนหมู เฮ็ดจากรถก็ได้โชดรถ
ไม่ถ้วยนึงบ่
อืม
เจ้าน้อยเนี่ยบ่
จุดน้อยที่บ่
อืม อืมเจ้าน้อย
นี่จะน้อย
จุดน้อยที่ว่านนี่อ้อว่านนี่
อย่าได้เสียถ้วยเดียวสองถ้วยนี่แหละ
อันนี้ก็สิอันนี้ก็แกงหน่อไม้ แล้วก็มีมะไม้นำนะทุกคน เฮ็ดปอนบะบ่แม่นปอนบาทบนถิ่นนี่วันถิ่นเนาะ
เกิดที่ง่าย เกิดตีนเพื่อนเราเป็นตัวน้อย
อืม
มื้อนี้บ่ได้ปอนบาททุกคนเลยบ่แม่นวันศีล
เลอบ่นี่เนาะ
อันนี้มาพริกดิบนะ
เออ เดี๋ยวทอดหมดนี่เลยเอาชัว
โอ้มันล้นนะ
ล้นบ่
แกงอ่าหน่อไม้ใส่กระดูกหมูทุกคนนะ
ล้นพอดีพอดี
ใช่ๆนี่
เห็นไหมควายควายมาบ้านแล้วเว้ย
เออ
เอาเลยควายแห้งทีแรกเอานำห้อยไหมนะผมขี่รถเป็นก้มเป็นเห็น
มา อันนี้ก็คว้าห่อหนึงเสื้อสองเนาะ เสื้อแนวเลย
เขาอ่านเขาโหนะ โอเคนะ
แนวเลย
หืม
คว้าห่อหนึงบ่
ไว้ไว้อยู่เขาโห
จำถึงว่ามีตัวน้อยเนี่ยก็มาจ้า
เอ๊ะคุณว่าเอ๊ะถ้าเขาที่
บ่พาเขาธรรมดา เดี๋ยวนี้เขาทิพย์ดอก
อืมตอนนี้ก็ ชาวบ้านกำลังลงจังหันทุกคนเลยลงมาเฮ็ด
เอ้ามันโหโตโหมามั้ย เอาเอามาเสิร์ฟมาไหม
เขาเก็บว่านี่ก็อย่างนี้หรอเดี๋ยวแล้วเราแลนเอามา
รับการน้อยมันเมืองมือนับมึง
โซ่ด่านมวยบักนี้นะ
ไปที่รักไม่หาเลยสิบเข้า
เฮ้ยเอาถ้วยมาแน่กะ
เชื่อผมปิ้งไก่ว่าเธอแต่ว่าหอมหอมชมผักเส้น
ยกจังหันแล้วแล้วว่าข้าวนะ
ยัง
โอ้เจ้ามาเกณฑ์ที่เลิกค่ะ
เอาโจ๊กไหม
ผักกาดวะเออแต่ว่าเท่าได้ชมผักเส้นตัวปีแล้ว
อ่านี่ก็ไม่ออกก็ลง
เขากินกับท่านได้เป็น
ลงมาหลายคนแล้วสักคนเลย
พิษพาเขาพิษหมอนะ
บ่ผักเขาธรรมดา
อ่า
เป็นภาวะก็ธรรมดา
เฮ็ดหา
ข้าว
พ่อแม่เพิ่นถามมาไม่ลงวัดหลายมื้อละ
พอดีเสียแล้ว
ไปแต่ป้า
เออ
เป็นไข้
พ่อแม่คนนี้บอก
บ่จึกบ่จักบ่สั่ง
พอปูล่ะ
นั่นบอกเธอมาข้อคนหงคนป้านอกถามอยู่ เบิ้งเบิ้งลูกเจ้า
เหมือนแล้ววะ
เข้าป่าดุพดเพิ่นถามหาไม่เห็น
โอ้โหมันโดนข้าวเราไหมคน อ๋อหนูไม่ก็
เจ้าไปเป็นลูกเจ้าไปเป็นถามมาเพิ่นเอ้ย
เรา
เราจะโกงคนนี่โง่ถามภาษา
อืม เอาออกนั่นก็น้อยแต่กระเตะนี่ไง
สิไม่ลงวัดจังเถอะ ที่ข้าวเช้าติ่งเบิ่งในกะ
เฮ้อ
ที่ข้าวเราไหมคนนะ
ของเตงอะผู้อันนั้น
อ้าว
เอา
ไงผู้ไพ่อยู่ในหมู่นั่นเตง
โจมไปแล้วไหมเอ้ย
ทางนั้นก็หาบปลงโปงเปงมา
นั่นน่ะ
ได้ชิ้นหมูป่าบ่
ได้ล่ะคนคนของคนป้าได้กินหมูป่าล่ะ
เอา หยาถึงลงว่านไหมที่ข้าวติ่งแม่
โจมไปแล้วนะ
สินหมูป่าได้หมูป่าตัวนึงหาได้หลายคนหมูบ่ใหญ่รอบนี้เป็นหมูน้อย
จักคน ไม่หลาย
อยู่แต่พุ่นกับสี่ห้าคน
ยืนข้าวมา
มาบ้านก็แยกได้อี
ของเตงแต่งไพ่ผู้ไพ่อยู่ตะหมูแล้วแต่งไปลงก็ต้องเตง
ชายไฟขาวมันน้อยไฟขาวมาที่ ชายเปเปชายที่ข้าวติดจื้อ
อันนี้ก็ ของอยู่ของกิน
ตาปูกำเคยป้าเพียงแต่เธอ
ไม่ออกเพิ่นลงมาหลายคนนะนี่ก็ มีหนึ่งโถเนาะ ชมพัก ปิ้งป่าไปเลยนี่ลาบป่า
ท่านท่านไอ้โจ๊กอันนั้นนะโจ๊กไหมอืมท่านไอ้โจ๊กนะนะ
ต่างละแต่ในโจ๊กหมดแล้วมันก็โจ๊กไป
โจ๊กนะ ตัวน้อยกับทิกว่าน
น้อยก็ซิกมาละ
โจท่องก็ไปอยู่เป็นจันทร์พูน ถ้าโจลูกประทอดเลยชี้ว่านนี่ ยืนก็ยืนครอบก็ยืนก็คักนะ
อืม
นี่นางได้ครอบไม่ออกจิกกะ
แนวเล็กน้อยเนาะ
เดี๋ยวเน่นคือยูลูกถึงเห็นนี่ใช่
เว้ย มีโลกจักเธอ มีโลกวัดจักเธอโลกมาว้าวตะมู ไปทอรับจ้างเมื่อแล้วบอก
เดี๋ยวตอนนั้นละ
เนี่ย อย่าว่าควันได้ดีได้ช่วยบาปได้ลงวัดลงว่าได้
เมื่อเท่านี้บ่
เอาแล้วลูกนี่เขาไม่มาลูกนี่นะถ้าลง
ผมแม่ไปดู
เออ
เอาจุ่มจุ่มจุ่มไปก่อนบอตัวนี้
เออ
อยู่จมตอนแรกมีก่อน
ตรงไป โอ้
เอา
ลูดได้นักเติบได้
ไม่รู้ดอก
เดี๋ยวแม่บอกยันลูกโผล่ไปจับมินมินอ่าป้าเจ๊เลย
อ่ะจับเลย
ลูก เอากินก้อนลูก
เด้อหน้าตาเด้อ
เอาไปรถไปรถเด้อเด้อเด้อเด้ นั่นแม่บดอแล้วโป่งเดี๋ยวเฮ้ย
โบ่งของเฮาเฮาซื้อสองอัน
เป็นชุดมาเฉียวไอ้
ยังอยู่ฮะ
อันนี้กระโจมไปก่อนบ่
น้องนี่นะ บอเบิ้ง
จมไป
แม่มาโดนมา
ถ้าเขาลงก่อน
เออเขาท่านได้พบ
เจ้ามันว้าว
เออยัง
อยู่วัดเดียวเนาะ
เคยลงทามันเนาะ
เอาเขาท่านนี้มาหมดค่ะ
เจอเธอยัง
แล้วก่อนเขาท่านนี้มาหมด
เออโจ๋ล่ะ
เห็นมั้ยเห็นเยอะนะ เป็นผู้จ่อยน้องคนเนาะแม่บ้านนี่ลงมือนี่ผู้นี้ห้าม
คนไปเกี่ยวข้าว
เกี่ยวข้าวใช่
โอ้ยบ่
เขาจะบุดเลย
นี่แล้ว
เห็นคือข้าวอันเขาอ่อนเนื้อทันนั่นเลย
ดีนะ
เอาข้าวบ้านก็ดึงนะ
เออเห็นมันอ่อนเนื้อเกมมันอ่อนของมันนี่เกม
ได้เธอว่านี่ตา
เอาเด้อกองน้ำญาติไปญาติก็คือนั่นแหละเอา
เดี๋ยวไปเดี๋ยวมา
เจอน้ำยา
จำมัน
นี่บ่น้ำยา
ยังจนนึงอีกแล้วจน
ไปแล้วก็เคนนะกะ
ไปเพื่ออะไร
บัดแล้วก็จม
แล้วเขากำกันแล้วป่ะ เอาแม่ต้องดีเขากำกันแล้วป่ะข้าวกันเลย
หก
ไม่จะก้น
เป็ด
เขากำแล้ว
อืมตอนนี้ก็ย่อปลาเข้าแล้วเรียบร้อยแล้วทุกคน เดี๋ยวถ้าครูบาเพิ่นมาขึ้นมา
นี่นั่นเองไป
ขาหักเกี่ยวข้าวแล้วมันลง
พาย่าเพิ่นขึ้นมาทุกคน ไปเลยโคปี้ เสือกระตุกบ่
เอาแตงเอาแตงเอาแตง
หึ
ย้ายแตง อ๋ออันนี้thôi tuần
หึ
อ๋ออันนี้thôi tuần
แดงกระโดกก็เลย เอ็ดมาข้าวกระโดกเอาละ
โตกมาอยู่ลูกเขา
เออเจ้าเนี่ยกระโดก
ถ่ายมาฮอด
ที่รถไทยที่รถจักร
ย้ายขมด มีห่อเจ้าคนนี้จ้ะ
บ่ยังคู่คนนี้แล้วบ่อยู่บ้านนั่นนะ
มีแล้ว
เบื่อว่าจะคุมมากเนี่ยเล็กออกก่อนใช่ไหม
ชื่อตัวนี้ไปเฮ็ดผ้าเข้านะ
เงาะนี่
ผ้าเข้าพอ
มาแต่บุญ
เล็กก่อน
มาแต่บุญแล้วไป
เชิญน้ำแจ่วเป็น
คนไป
ไม่เลยขับจอดเดียวยังมาก
บ่ได้ขับบ้าก่อน
เออ
ก็มาเฮ็ดผ้าขาวทิพย์เพื่อเป็นเพื่อ บ่
ใช่ขอกระจุยไข่บ่ปั่นโชว์
ไข่
เอาไข่คือไม่ไข่วิทย์ไอ้ว่าเป็นนั่นละโลกมียาแล้วก็ดีดีแล้วก็เป็น มีกินข้าวกว่านี้แล้วก็ตั้งข้าวเมย นอนอย่างนั้น
เท่าแล้วเนาะ
เออเบิ่งคันเบิ่งคัน
เต็ง
เข้าเลิกเห็นน้องบ่ดิ
เบิ่งคันบ่
มันก็
ไปเป้า
เออล่ำมันแต้ม
เออ
ได้ญาติเพื่อมันคือว่า
เอ้ยยัง ผู้เป็นเอ้ยยังไปเงือกๆอยู่ห้องลาม
ลา ผู้โอ้ยทอกเลยก็ลุกไม่ได้ไปเป็นนะก็หาเท่าก็เชื่อ
อืม เพิ่นเพิ่นจะกินได้ผ้าขาวทิพย์เนาะ
เออพอแม่
เอ๊ะมันเฮ็ดแล้วมันดีแล้วก็แม่น
จักแล้วจะดี
มันมีดีก็มีแม่น
มันมี
โบ่งไม่ได้บ่บ่งไม่ถึงบ่
บ่ละ เขาไม่เอา
ไม่เห็น
จังเลยคือยางมาพี่
ทำไมไปเอาข้าวที่เคยอยู่บ้านข้าวไปบนนอนมันก็ไปแล้วเรามัน
เออไปเอามา
ปั้นปั้นข้าว
เกี่ยวถึงบ้าน
ท่านนี่บอก
ไปไปเพื่อนนะ
เชื่อข้าวอ่ะมาเชื่อแล้วนะ เห็นเราบางอ่ะงอน บางผ่าข้าวนะ อ่าเห็นผ่าข้าวมันไม่เชื่อบางโอ้
ไปแจกที่แต่ว่าแจกกองนะ
ข้าวเดี๋ยวอ่อน อ่อนเราจะข้าวแบบนี้เราเห็นเรียบร้อย
เดี๋ยวแล้วเขา
ข้าวกลางเลยเดี๋ยวอ่อน
มาแต่ห้องหมอไป
เน็ตจ้า เอาเป็นข้าว
เมื่ออะไรไป
ชื่อท่านลูกอ่ะแล้ว
ตาเขาเห็นบางก่อน
เออแม่ล่ะเอาเงินเฮ็ดก็ได้บ้างเอาเงิน บัวบ้านนี่เฮ็ด
อ่า อ่า ข้าวข้าวคนเราเด้อ พุทโธ กา ธัมโม กา สังโฆ กา มันนี้หลวงน้อยเนาะเออมีขันห้าขอตั้ง อธิษฐานเนาะบูชา เทศเนาะเออถ้ากิเลสสอบที่ของธรรมกรรมไปหลังจะได้มาต้องไปนะคุณเด็กของจะได้เกิดมาผู้ข้าเกิดแต่ใดแต่ใดก็ดี ขอผู้ข้าขอตั้ง อธิษฐานเนาะสัมปทาศีลหาเออ เจ้าตั้งสมาธิยินดีให้ท่านขอผู้ข้าพบศาสนาจะปฏิภาณเมื่อทุกตนทุกคนเถิด อิมินาสกาเลนะ ตังพุทธังอาภิปูชยา มา อิมินาสกาเลนะ ตังธัมมังอาภิปูชยา มา อิมินาสกาเลนะ ตังสังฆังอาภิปูชยา มา นนยา อะระหังสัมมาสัมวันตังอาภิวาเท ยะกาโต ภะคะวันตังธัมโม ธัมมังนัมมัสสา มิ โน
นะมา มิ
อุกาส
สวัส
วันทา มิปันเต เจ
ติยังสัพพังสัพปทาทาเน สุปาริคิตังสาลิเล
กาสา
ตุ ไม หังพุทธิงพุทธานุปังสักกาลังกาจสะ
ฮะจับมันจับต้นจับปลาข้าว จับต้น นะโมตัสสะ
นะโมตัสสะ
ภะคะวะโต
ภะคะวะโต
อะระหะ
อันเหล่านี้
ของข้าน้อยทั้งหลาย
ข้าน้อยทั้งหลาย
เพื่อประโยชน์
เพื่อประโยชน์
และความสุข
และความสุข
สิ่งกาลนานเถิ
สิ่งกาลนานเถิด
ด สาธุ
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 อนุโมทา
อนุโมทา
มิเคนนะ เคนผักข้าวเคนต้น ผักข้าวตั้งท่านเด้อ ผักข้าวมาเชิญ ข้าวจะอ่อนบ่
ข้าวโล่ง
อารมณ์
ก็มาอ้าว
เออ
เข้าใจ เข้าใจทำงาน สื่อสารก็ได้
ฮะกะละวะได้แบบนี้นะ กาเยนวาจานวเจกตวาปุเตภุกมังปตตังมญายังพุทโธปฏิกันหันตุยันตยันตังกะลังกาเลสังวานิโตพุเตกาเยนวจานวเจตสวาธัมเมภุกมังปตตังมญายังธัมโมปฏิกันหันตุยันตังกะลังกาเลสังวาริตุวธัมเมกาเยนวจานวเจตสวาสังเขม
ภมังปตตังมญยังสังโฆปฏิคันหันตุสยันตังกลังกาเลสังวาริตุวสังเข
น้ำยาเด้อ
นั้นอยู่ได้แล้วแบบญาติ
ดูได้แล้วบ่จาก อ่าโตอย่างนี้อยู่ได้น้ำยา
ปุเรติสา เมวัยโตตินัง เตปนังอุปกัปปติ อิจิตังปฏิตังตุมหัง ขิปปะเมวะ สมิชฌตุสัพเพปุเรนตุสังกัปปา จันโทปนะระโสยะถามณิโชติระโสยะถาสัพพิติโยวิวัช
อืม
ชันตุมาเตภวัตวันตรายโยสุขีติกายุโกภวะ อภิวาทนาสีเลสนิจังวุธาปัจจายโนจัตตารโอธรรมาวทันติอายุวันโนสุขัง ปาลังอาตาสิมิยากาสิมิยติมิตาสกาจามิเปตนัง
ชาติ
กตินังสัสสะมุทิกตามนุสารังนาอิโตตังวัตโตภวายาวัญญาปฏิเสวนานาตัง เปตนามาตายะเอวังติตันติยาตโย ตุสุทินาชินาสังกเมสุปฏิทิตาติกาลตังอิตายะ ทานาสุตุปะกัปปติโสยติธัมโมจะอายังนิทังสิโตเปตนาบูชาจักตาโอลาลาปรัญจภิกุณามโนปฏินังตุเมหิปุญญังปัสสุตังอนัปปะกติติ
สาธุสาธุอิมังทิภาวลังธรรมาสิญามิตุติยันติอิมังทิภาวลังธรรมาสิญามิตติยันติอิมังทิภาวลังธรรมาสิญามิหันทานิมายังพันเตอบุชามาพระหุงกิจามายังพระหุงกลานินานิ สาธุโนพันเตสาธุสาธุ พูดอะไร อันนี้แปลว่านี่นั่นน่ะ
เอาไม่ตาที่ข้าวหน่อยนะนะ
เลยครับแท้ครับ
นี่บ่
เผาว่า
เอาเลยเลยเลย
หน่อยนั้นเลยนะดังอยู่นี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 ่ เออมันยังเอาตาเลย
นี่บ่
บ่ไม่เอาเลย
น่ะนี่แม่เตียนนี้
นี่บ่
น้อย แม่มา
อ่ะตอนนี้ก็จบพิธีทุกคนเลย
เอาเลย
ตั้งกับมือเฮิรนบัน
เอาลบแกงทำไมไปเลย มันสโลดได้ฮะกระทำนี่
เอา เดี๋ยวยอดไปเนาะ เหรอ เออ พยามาเยอะ
อย่างนั่งก่อนนั่นล่ะ เอามา มันหมดเลยนะ นี่จ้าแกงไม้ไปด้วย
อ่ะตอนนี้ก็ เดินทางมาฮอดเฮิรนทุกคน มากินข้าวปั้นเช้าทุกคนมาห่อส้มหมูนี่
น่าไอ้ตัวนี้ก็เพิ่มฟ้ากินนี่มันหาไหม
มาละมากินข้าวมามาพี่น้องมา มา เอฟ ซี ทุกคนกินข้าวกินข้าว
มามามากินข้าวกินข้าว นั่งลงละนั่งลง กินกิน
เอามามาพี่น้อง
กินส้มหมูป้าพี่น้องมามา ยังกินอีลอยนะมันริบลูกอันนี้นะ อีลอยบอกกินมันริบกินทำไม มันริบลูก
นี่ทุกคน
มันริบมันริบ มันริบฮะโอ้ย มันริบจริงนี่นะ
อ๋อบดีบดีเป็นทุกคนนะ อืม แล้วก็มาพริกดิบทุกคน
อ่าเฮ็ดนะ เขาก็นิ่มเนี่ย ไม่เอา เวลาเด้อ อืม
ข้าวไหม้ทุกคนเลย เหนียวขนาดอ่อน ได้ปะ